ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ ครับวันนี้เราก็มีไม้บอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับผมครับ เป็นวันหยุดของ สัปดาห์แล้วนะครับผมครับ ออเดอร์ก็จะเริ่มส่ง วันจันทร์นะ วันจันทร์นะครับผมนะครับไปรษณีย์ครับ EMS ครับผมด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะครับ ครับที่เห็นนี้เป็น ลูกของวันเสาร์นะครับผสมกับไม้ด่างนะครับผม นะครับ ครับกระถางละ90 บาทนะครับผม กระถางละ90 บาทมีอยู่2หน้านะครับผม นะครับมีอยู่2หน้านะครับผมเป็นไม้เมล็ดของวันเสาร์นะครับใบกลมบล็อกเลยนะครับผมออกทรง บางใบก็ ออกทรงถ้วยนิดๆนะครับผมแต่กลม กลมบล็อกเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับกระถางนี้นะครับ90 บาทนะครับคุ้มๆนะเป็นราคาหน้าสวนเลยนะครับผมนะครับ 90 บาทนะครับผมนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับสาวก ของ ไม้ใบกลมนะครับผมนะฮะอย่างเช่นพวกเทพจุตินะครับผมจริงๆผมผสมกับเจ้าปอแก้วนะครับผมนะครับ แล้วก็ทำจำนวนนะยังไม่มีชื่อนะครับผมสามารถเอาไปตั้งชื่อได้เลยนะมี2หน้านะครับผม อีกหน้านึงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับ เหมือนพวกหยก นะครับผมหยกหยก หยกหยกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็90 บาทนะครับกระถางละ90 บาทนะครับ แล้วเกิดก็จะเลือกแคปก็แคปได้เลยนะครับผมนะครับ เนี่ยครับ ครับ กระถางละ90 บาทนะครับผมเป็นราคาหน้าสวนเลยนะครับผมก็มีจำนวน เล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ได้เยอะนะ อย่างบางต้นก็ บุญมีมาช่วยเนี่ย ครับเปิดด่างแบบ ชัดเจนเลยนะครับผม ไม้มีด บางทีก็ใช้มีดบางครั้งก็ใช้ขวานนะครับผ่านะฮะ ก็มีบ้างครับผมอาจจะเก่งไม่เท่ากันนะครับแต่นี่เก่ง นะขึ้นกระถาง6หมดแล้วนะครับผมนะครับกระถางละ90 บาทนะอันนี้เป็น หน้าออก แดงม่วงๆนะครับผมนะครับปนเขียวนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดู ไซส์ แบบนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผม นะครับ หน้าแบบนี้นะฮะ ครับ ก็ แม่ปลาคาร์ฟอยู่แล้วครับผมนะครับ แต่พ่อก็วันเสาร์นะครับ หมายถึงว่า เขาจะเน้นไปทางก้านนะครับผมนะเอาออกมาให้ลูกค้าดูนะครับเนี่ยฮะด่างแบบนี้นะครับกระถางละ90 บาทนะครับผมเป็นราคาหน้าสวนน้องอยู่ในกระถาง กระถาง6นะครับผมนะครับกระถาง6หมดแล้วนะครับผมนะครับ นะดูนะครับผม90 บาทนะครับราคาส่งนะฮะก็ลองเอาไปตั้งชื่อดูนะครับผมเอาไปอย่างละคู่ก็ได้ครับผมนะครับแต่ค่าจะส่งก็จะมีอยู่50 บาทเหมาๆนะครับผมสำหรับท่านที่โอน อันนี้ได้ใหญ่นะ ได้ใหญ่นะฮะเปิด ด่างขี้แตกขี้แตนเลยลูกค้านะครับผมนะครับ บางตัวก็ยังไล่อยู่เพราะว่าฝนเพิ่งลงนะครับผมเมื่อคืนผมเปิด ยังไม่ต้อง เอาเน้นๆให้ลูกค้าเอาหน้าสวยๆไปก่อน เนี่ยฮะกลมจริงครับผม นะครับ ไปอยู่ระนองก็ได้ฮะอยู่ราชบุรีก็ได้นะครับผมนะฮะทุกต้นนะฮะพร้อมสมัครใจนะครับ นะฮะสวนใดก็รับน้องไปนะในราคา90 บาทนะครับผมนะครับ นะฮะมีค่าจะส่ง50 บาทนะครับสำหรับท่านที่สะดวกปลายทางก็60 บาทเท่านั้นนะอันนี้สีเจเล็กครับผมนะครับจะติดพ่อครับผมวันเสาร์นะครับ ก็ ไม้นะครับผม จะ พื้นฐานมาจากไม้เมล็ดกันก่อนนะครับผมนะครับนะฮะ อาจจะเป็น เทพอะไรสักอย่างนะไปตั้งกันดูนะครับผมนะครับ ดูนะฮะกระถางละ90 บาทนะครับชนกล้องครับเกือบแตกเลยครับ อ่ะอันนี้อสงไขยผมเหลือต้นเดียวนะครับผมนะครับ อสงไขยนะครับ ต้นที่แล้วผมขายไป40 บาทนะครับผมอันนี้ได้ใหญ่กว่านิดนึงนะครับขอ41 บาทนะครับผมครับ อุ้ยเดี๋ยวให้ดูอีกทีว่า41 บาทมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผม นะครับคือจะมีต้นนี้จะมี2หน้านะครับผม ว่าไปนู่นอีก คืออสงไขยจะป้ายเหลืองป้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมป้ายเหลือง นะครับป้ายเขียวป้ายชมพูด่างชมพูก็ ครบนะครับผมต้นนี้ครบจบครับ41 บาทนะครับผมนะครับ อันไหนดี ไหนวะ จากอันนั้นในจันหนวดเขี้ยวไม่มีใครเล่นแล้วมั้งเอาไป25 บาทนะครับผมจันหนวดเขี้ยวนะครับผม นะครับ25 บาทนะเป็นไม้ตัวเก่านะครับผม ทีผมก็เขินนะครับไม่กล้าจะไลฟ์บางทีกลัวว่าลูกค้าจะมีเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งคันนี้มั่งนะครับผม ฝั่งคันนี้จะเป็น เพชรเมืองราชนะครับผมอยู่ในกระถาง6นะครับผมเพชรเมืองราช ฟอร์มก็ขึ้นเป็นแม่พันธุ์เลยนะครับผมเพชรเมืองราชเป็นไม้ของเอกอินดี้นะครับ ได้อยู่ที่ เท่าไหร่ดี เอาสัก70 บาทนะครับผมเป็นราคานะ อ่ะอันนี้ก็เป็น ลูกของ เกาะเกร็ดนะครับผมกับหนุมานนะครับผมนะครับ ดูนะครับผมนะครับแต่ผมไม่ได้ หลอดใหม่นะครับผม สวยๆนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็ได้อยู่ที่250นะครับผมนะครับ250เอาไล่กระถางนะครับผมบางทีบางต้นก็ อันนี้เป็นไม้ที่แบบ นะ โหติดทั้งไหนมั่งไม่รู้เนาะ แต่ที่แน่มีผสมเกาะเกร็ดอยู่นะครับผมเกาะเกร็ดนะมีทั้งณเมืองนนท์นะครับผมนะครับ ก็ เอาเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นต้นแม่นะครับผมนะครับ <coughs> ต้นแม่พันธุ์เลยนะครับผมด่างน้อยนะเพราะว่าไปเน้นด่างที่หน่อนะ หน่อเขานะหน่อเขาเนี่ยนะครับผมนะด่างประมาณนี้หน่อของต้นนี้นะลูกค้า ผมให้หน่อนะครับผมนะครับ หน่อละ100 บาทนะครับผมอันนี้หน่อนี้นะแบ่ง2หน่อก่อนนะครับเพราะว่าใหญ่หน่อยนะฮะ หน่อละ100 บาทนะครับผมนะครับ นะฮะเดี๋ยวแม่ผมจะ ลองทำดูนะครับผมนะฮะพอด่างสวยแล้วกันอ่ะอันนี้ ก็เอาฟอร์มนี้ไปเลยนะครับฟอร์มแบบฟอร์มเท่าต้นแม่เขานะครับผมแต่ก็ยังไม่มีหน่อ ได้250นะครับผม ไม้เมล็ดทำยากฮะแต่ก็อนาคตไกลครับผมนะครับ นี่ก็ต้นนี้นะหลอดใหม่นะ ครับกระถางนี้ให้อยู่ที่300 บาทนะครับผมเอา290พอ290พอนะครับผม300ดูแพงไปนะครับผมนะครับไม้หน้าใหม่ๆนะครับผมนะครับแล้วตอนนี้นะครับ ก็ กว่าจะผ่านฝนได้นะครับตอนนี้ฝนลงมา2 วันติดแล้วครับผมนะครับ นะไม้จริงๆครับเอา290นะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมเกาะเกล็ดนะครับผมไม้เมล็ดเกาะเกล็ดนะครับผมนะครับ โอ้โหแดงเนอะ พูดถึงความด่างนะด่างแดงนะมณีล้อมเพชรวิ่งครับผมนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ ก็ ต้นนี้นะครับผมนะครับไม่มีใครรับน้องไปเลี้ยง400 บาทนะครับผม ผมซื้อมา800นะครับผมเอ้ย800กว่าบาท ไม่รู้นะ แต่ดอกอะดอกมาครับผมนะ ก็น่าจะอีก10 กว่าวันนะครับผมนะครับลองเอาไปทำดูนะครับผมนะครับใบหอกกำลังมาแรงนะครับผมนะครับดูเนื้อด่าง นะ ด่างพระนารายณ์เลยนะครับผม อันนี้เป็นหลอดล่าสุดผมก็แปลกใจว่าทำไมมันเข้มขึ้นนะครับผม ทำไม น้องเข้มขึ้น ดอกมาครับผมนะ หัวใหญ่นะกระถางนี้นะครับผมเพราะเป็นต้นหน่อแล้วก็เป็นต้นแม่แยกออกมา2หน่อต้นนี้นะครับผมได้ไป250นะครับผมจาก800 <laughs> นะได้แค่นี้อันนี้ผมจะคืนทุนนะก็เลย ยกแม่ให้กับคุณลูกค้าไปนะครับผม400 บาทนะครับผมยังยืนยันอยู่ที่400 บาทขาดนิดขาดหน่อย แบ่งกันครับผมนะครับเพราะว่าผม เหลือหน่อนี้นะครับหน่อนี้นะหน่อนี้ ผมได้2หน่อนะครับต้นแม่เมื่อกี้ เขียวมานะเขียวมาปนแดงชมพูนะครับผมแสดงว่าน้องโตอยู่แล้วนะครับผมกระถางนี้ก็ ตีถั่วเลยดีกว่านะ200 บาทนะครับผม200 บาทหน่อของต้นนี้นะครับผมนะครับ เหนือดวงนะครับผมเหนือดวงผมรับประกันนะว่าหลอดเนี้ยป้าย หลอดที่มานะครับผมนะครับผมขายอยู่320 บาทนะครับผม ก็ไม่ได้เอาอะไรครับผมมา350แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเหนือดวงต้นนี้ตอบโจทย์หรือเปล่าเพราะเป็นหน่อด้วยนะ320 บาทนะครับผมนะครับ ใบเฉพาะใบหอกอะนะตอนนี้เล่นสะโพกกันนะฮะแล้วก็เล่นเม็ดสี กระถางนี้ตอบโจทย์หรือเปล่านะครับผมนะครับนะ ผมขายหน่อนี้นะครับผมเป็นไม้แยกหน่อนะครับเป็นบอนป้ายนะครับผม ยังไม่มีเจอเจ้าของนะเดี๋ยวนี้ผมจะลดราคานะครับผมเอาไป120 บาทนะครับผมหน่อนี้นะครับผมนะครับเอาจริงๆตอนนี้ นะถ้าหอกต้องสะโพกนะครับผมแล้วก็เม็ดขึ้นนะครับเม็ดสีขึ้นโอ้โหตัวนี้ และก้านแข็งเด็กเลยนะครับผมนะครับ3ใบ1หลอดนะครับหน่อนี้นะครับ120 บาทนะครับผม120 บาท หน่อเนี้ยผมไม่ใช่หน่อกระถางเนี้ยเป็นไม้ที่ นะ ซื้อแม่มาอย่างแพงเลยนะครับผมนะครับเป็นเขาบอกเป็นคู่ฝักของเจ้าชายรัตติกาลนะครับผมนะ แต่ผมว่ามันด่างโหดกว่านะลูกค้า นะ ดูนะครับ อ่ะ250 บาทไม่ไปเอา180 บาทนะครับผม180 บาทกระถางนี้นะครับ180 บาทไม้โตแล้วล่ะนะครับผมแล้วก็เปิดแล้วด้วยนะครับ180 บาทนะครับผม ส่วนอสูรโลกันนะครับผมอสูรโลกันก็ หน่อนี้ก็ยังอยู่ที่350นะครับผมกระถางนี้ก็ เป็นต้นแม่นะครับผมนะครับ ต้นแม่ก็ จริงๆอะหัวเขาพอๆกันแต่หัวนี้จะแก่ ถ้าเวลาผ่าหัวเนี้ย โอกาสที่จะนะที่จะชัดเจนมันจะโอเคกว่านะครับผมอ่ะกระถางนี้เอาไป380นะครับผมอยู่ในกระถาง8นะครับอสูรโลกันใบหอกนะครับผมนะครับ อ๋อนี่ กระถางนี้เดี๋ยวรอส่งเหมือนกันนะครับส่งวันจันทร์40 บาท อสงไขยนะครับ อ่ะกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดของหนุมานนะครับผมนะครับไม้เมล็ดของหนุมานนะครับ คือน้องจะด่างแบบ กล้องไม่สามารถที่จะโฟกัสได้ว่าน้องป้ายน้องด่างนะครับผมนะครับแต่ต้องเห็นตัวจริงนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไป150 บาทนะน้องไซส์ใหญ่แล้วล่ะนะครับผมเด็ดใบเรื่อยเด็ดใบเรื่อยนะครับผมอยู่กับผมมาเป็นไม้เมล็ดนะครับผมยังไม่ได้ทำการผ่าเลยนะครับ อายุน้องก็6-7 เดือนแล้วล่ะและน้องทรง คอมแพคนะครับผมนะดูนะครับ ไม้อย่างนี้น่าจะเอาไปผสมดอกนะครับผมนะครับ ผสมกับไม้ดำๆไปป้ายหน่อยก็ เจ็บปวดเหลือเกินนะครับถ้าได้ลูกเขานะครับผมกระถางนี้นะฮะเป็นไม้ด่างดำแดงนะครับผม150 บาทนะครับผมน้องอยู่ในกระถาง6.6ครับผมนะครับ ไม้ผมเปิดตู้ไว้เมื่อคืนแล้ว ฝน ครับกระถางนี้นะครับผมเป็นหน่อขายอยู่ที่120 บาทแล้วกันนะครับจาก150มาครับวันนี้จะลดราคาให้นะครับผม อ่ะ หนุมานนะครับผม หนุมานตัว10นะครับผมเห็นว่าทรงมันไม่สวย ใบนี้นะครับผมเป็นใบเบี้ยเอาแค่นี้พอนะครับผมหนุมานตัว10นะครับผมนะครับอันนี้หลอดล่าสุดและหลอดใหม่มาอีกแล้วนะครับผมนะครับ ครับ350 บาทนะครับผมนะครับไม้ที่สวนนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น เนี่ยผมได้มาในนามลูกไม้นะลูกค้า แต่มันเหมือนกระบี่นะครับผมกระบี่ เอามา120 บาท ขาย60 บาทแล้วกันในราคากระบี่ในร้อยนะครับผม เจ้าหญิงรัตติการแยกหน่อนะครับผมนะครับป้ายนะครับผม นะครับปล่อยอยู่ที่80 บาทนะครับเป็นหน่อนะครับผม80 บาทนะครับผมนะฮะ80 บาท เจ้าหญิงรัตติการนะครับ80 บาท70 บาทก็ได้ครับ อันนี้เป็นไม้ใหม่นะครับผมเป็น เหนือเมฆนะครับผมเหนือเมฆนะครับผมนะครับเหนือเมฆนะฮะจะเป็นบอลป้ายนะครับผมนะครับ350นะครับผม นี่ก็เป็นลูกของเกาะเกร็ดเหมือนกันนะครับผมนะครับแล้วน้องมีหน่อนะครับผมน้องมีหน่ออยู่ในกระถาง8นะกระถางนี้ น้องไม่ใช่กระถาง6นะครับผมขออยู่ที่350นะครับผมน้องลงหัวแล้วมีหน่อนะครับรับประกันก็คือว่าน้อง ทุกคนได้ไป2ต้นนะครับผม อยู่ในกระถาง8นะครับผมอันนี้ฮาร์ปเลยนะหลอดใหม่ ครับ350นะครับน้องอยู่ในกระถาง8นะครับผมนะครับมีหน่อพร้อมนะครับผมกระถางนี้นะฮะ ไม้เมล็ดเกาะเกร็ดนะครับผมนะครับ หน้าก็โวเคโนนะ อ่ะผมอายนะครับผมคลิปที่แล้วผมจำเขาไม่ได้นะครับผมไม้ใหม่ล่าสุดนะครับผม ผมขายเป็นมงคลไก่ฟ้านะครับผม <laughs> นะครับมงคลไก่ฟ้านะครับผมนะครับอายครับผมนะครับ กระถางนี้คือ ไผ่สีสุกนะครับเป็นหน่อนะครับผมเป็นหน่อไผ่สีสุกนะครับ ลูกค้าดูหลอดใหม่นะครับผมนะครับ ไผ่สีสุกถ้าเหลืองเข้านะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปมองใบนี้นะครับผมนะครับ อ่ะผมว่าทำไมเขาเรื่องไม่ไปนะครับผมกระถางนี้นะครับอยู่ที่ ไผ่สีสุกนะครับผม900นะครับผมเป็นหน่อ900นะครับผม900 บาทนะครับผมไผ่สีสุก น่าจะทำจำนวนได้เลยนะครับผมไปถึงลูกค้านะครับผมไผ่สีสุกกระถางนี้นะครับ นะ เอา800พอครับผมนะครับไผ่สีสุก เอ้า คาตานะนะครับผมคาตานะฟอร์มกระถาง8นะครับผมคาตานะนะครับผมเป็นไม้ป้ายดำแดงนะครับผม เอาไปที่550นะครับผมนะครับโอ้โหจาก700นะ ผม เทสะบัดเลยนะคลิปนี้อ่ะ กระถางนี้นะครับไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมเอาไปจาก700นะครับผมนะครับ750เลยครับ ปล่อยมา2คลิปแล้วเอาเทนะครับผมนะครับ550นะครับผมกระถาง8นะครับผมไม้เมล็ดนะครับ กระถางนี้นะครับผมนะครับไม้ขายสิทธิ์เหมือนกันนะครับผมนะ กระถางนี้เอาไป250นะครับผมนะเทขาดนะครับผมนะครับ ฝักเดียวกันนะครับผม อันนี้เป็นปิ่นเอ้ยไม่ใช่ ปิ่นสายลุงนะครับผมปิ่นสายลุงเล่นกันเป็นพันนะฟอร์มนี้1,500 1,600นะครับผมเจ้าของไม้ขายปิ่นสายลุงเอาไป550นะครับผมนะครับปิ่นสายลุงนะครับ กระถางนี้อย่างเฟี้ยวเลยนะ ครับยังไม่ไปนะครับผม ปล่อยอยู่ที่400นะครับผมนะฮะไผ่นะครับผมไผ่ด่าง กระถางนี้ก็เป็นหอกด่างนะครับผมหอกด่างดำแดงนะครับผม ใบมีตำหนิหน่อยนะครับผมนะฮะจาก450นะฮะเดี๋ยวผมจะให้อยู่ที่350นะครับ <coughs> ไม่ได้เกี่ยวกับใบใหม่นะลูกค้า ใบใหม่3ใบนี่กิ๊กๆครับผมนะครับ หลอดใหม่กำลังมานะ350นะครับฟอร์มนี้นะครับ กระถางนี้เป็นกริดนะครับผมนะครับ ได้มาในนามกริดอสูรนะครับผมหลอดใหม่ฮาร์ปเลยนะครับผม150 บาทนะครับผมกริดอสูรนะครับผมนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับอยู่ในกระถาง8นะครับ350 บาทนะครับผม350 บาทนะครับ ไม่ไปนะครับผมคุณลูกค้าดูหลอดใหม่นะครับ ผมขาดทุน300 200 200กว่าบาท300เดี๋ยวปล่อยอีกทีนะครับผม ปล่อยอีกทีนะเผื่อเจอเจ้าของนะครับผมนะครับคุณลูกค้าดูหลอดใหม่นะ เหลืองไข่ทองนะ ไม้เหลืองไข่ทองนะครับผม แล้วป้ายม่วงนะครับผมนะครับแล้วเป็นไม้งานกระดูกนะครับ950นะครับอีกทีนะครับก็เดี๋ยวผม ทำจำนวนแล้วครับถ้าคลิปนี้ไม่ไปนะครับ อันนี้ไม้ฟอร์มแม่พันธุ์นะ ทรงก็ประมาณคอมแพคเหมือนกันนะลูกค้ากำลังเลี้ยงนะไม้ก็ น่าจะสุดได้ประมาณนี้แหละครับผมนะครับไม้กับไซส์ใหญ่แล้วนะครับแล้วด่างประมาณนี้นะครับผมไม้เขียวมีเสน่ห์นะครับผมนะครับไม้พื้นเขียวนะเวลาเข้าป้ายนะเพราะมีเชื้อป้ายหลอดใหม่นะลูกค้า เกิน half นะลูกค้าแล้วจะเป็นอะไรที่เด่นมากเลยเวลาเข้ากลางนะครับผมไปกลางที่บ้านลูกค้านะครับวันจันทร์นะครับผมรับน้องไปเลยครับผม950นะครับผมกระถาง8นะครับผมนะครับ ตัวนี้อยู่กับผมแน่นอนนะครับผมนะครับ เซี่ยวจันทานะ เป็นงานสะโพกอันนี้ก็เซี่ยวจันทานะครับผม เป็นงานใบหอก ไม้เมล็ดนะครับมีหน่อนะกระถางนี้นะครับไม้เมล็ดนะครับ อยู่ที่300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับกระถาง6นะครับ ตัวนี้ฉ่ำเลย ครับ300 บาท เอ้ย350นะครับมีหน่อ ได้หน่อไปด้วยนะหน่อด่างสวยเลยกัน350นะกระถางนี้นะครับ350 บาทเป็นลูกเกาะเกล็ดนะครับผม กระถางนี้นะจาก450นะครับผมไม้ขายสิทธิ์นะครับ หน่อประมาณ3หน่อลูกค้าไม้ไม่ได้ตัวแล้วเขาออกหน่อ ไวครับผมนะครับกระถางนี้นะขึ้นฟอร์มกระถาง8แล้วเอาไป350นะครับผม350 บาทนะครับกระถางนี้นะครับ คุณลูกค้าดูไม้เมล็ดกระถางนี้นะ ครับ หน่อห่างนี่จังเลยเนาะลูกค้า คืออยู่กับผมมา 7-8 เดือนแล้วนะ แล้วผมเพิ่งเอามาเข้าตู้นะครับผม นะฮะ หน้าเขาจะคล้ายกับหงแดงแล้วก็ เจ้าคุณนะครับผมสองตัวนี้นะครับผมแต่เขาเป็นไม้เมล็ดนะครับผม หน่ออยู่ห่างๆเลยนะครับผม ต้นแม่น่าจะหัวใหญ่ครับ ใครจะเอาไปทำนะครับผมหน้านี้นะครับผมนะครับ เอาหน่อ ไป2หน่อนะครับ น่าจะมีหน่ออ่อนๆอยู่เทียบเลยต้นแม่นะครับต้นแม่ก็มาแล้วนะครับผมไปใหม่ เอาไป450นะครับผม ผมเปิดตู้ไว้ครับผมลูกค้า น้ำเต็มตู้แต่ผมต้องการให้น้องเขาฟื้นตัวครับผมโดนน้ำฝนนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ กระถางนี้ผมเอฟมาก็หลายตังค์นะครับผมเป็นไผ่ที่มีสะโพกนะครับผมนะครับ <laughs> พอโดนฝนหน่อออกเลยนะครับผมนะครับ150นะครับพร้อมหน่อแล้วกระถางนี้นะครับไผ่ด่าง ไผ่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอ เปิดสะโพกนะครับผมไผ่แต่ตัวนี้มีสะโพกน้ำเต็มตู้เดี๋ยวผมต้องเอาน้ำออกครับ อันนี้ได้มาในนามม่วงสิริกุลนะครับผมนะครับม่วงสิริกุลนะครับกระถางนี้150นะครับ ครับอันนี้ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับ ผมไปดูเขาไลฟ์สดมันเหมือนกับ เจ้าหญิงรัตติกาลนะครับผม นะฮะ หลอดใหม่มาแล้วลูกค้า โดนฝนนะหลอดมาเลยครับ นะ กระถางนี้เอาไป350 บาทนะครับผม นะครับ350 บาท กระถางนี้นะครับผมใบห่อกระถางนี้นะครับ ขออยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับ หอกมีสะโพกนะครับผม เป็นหอกด่างนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไป100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ ครับ กระถางนี้ก็100 บาทนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับผมนะฮะจาก150นะครับเดี๋ยวนี้เทไม้ให้นะครับ กระถางนี้นะฮะกระถางนี้ก็100 บาทนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับ โดนฝนและชุ่มชื้นนี่นะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้นะครับผมเดี๋ยวเทให้นะครับผมเทคู่กันไม้มาบ้านเดียวกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปแบ่งไปเลี้ยงนะครับผมนะครับ กระถางนี้จาก450นะเอาไป350นะครับผม นะครับ350 บาทนะครับผมนะครับอยู่ในกระถาง8แล้วนะครับผมนะครับ350นะครับผมกระถางนี้นะฮะ กระถางนี้ก็ เอาไป250นะครับผมนะครับ250 บาทนะฮะลูกของมณีล้อมเพชรนะครับผม ครับนะฮะลูกของมณีล้อมเพชรนะครับ350 บาทนะฮะกำลังโตเลยนะครับผมนะฮะ350 บาทนะครับผมไม้ไซส์ใหญ่แล้วด้วยนะครับผม กระถางนี้นะครับผมผมเทให้แบบนะแบ่งกันนะครับอันนี้2ต้นนะครับผมนะครับทรงกระเบนนะครับผม2ต้นนะครับ กระถางนี้ก็เอาไป350นะครับลงไปต้นละ100นะครับผมนะครับ350นะครับคือถ้าเทต่ำกว่านี้ น่าจะขาดเยอะครับผมนะฮะก็เห็นใจพ่อค้านะครับ สวยนะครับกระถางนี้2ต้นคู่ครับผมมีหน่อติดไปด้วยนะคือไม่รู้ว่าต้นไหนหน่อ นะฮะ350 บาทนะครับผม กระถางนี้นะครับผมนะฮะ250พอครับผมนะครับ เทให้เลยนะครับผมนะครับไม้กระถาง8นะครับผมนะฮะ ทรงกระเบนนะครับผมกระเบนด่างนะครับ250 บาทนะครับผม ครับวันนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมนะครับ